สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์สบายๆนะครับ กับช่องI want to go 100 km นะครับผม โอเค ก็วันนี้จะมา แชร์ จะบอกว่าเป็น อาหารก่อนวิ่งของผมแล้วกันนะครับ ที่ ไปวิ่งซ้อม 30 กิโลมานะครับ แล้วก็ ตัวเองลืมซื้อขนมปังนะครับ เพราะปกติก็คือกินขนมปังนะครับ แล้วก็ ระหว่างวิ่งก็คือก็กินเจลปกตินะครับ ทีนี้ ก็คือผมใช้สูตรเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือเป็นสูตรอร่อยนะครับ แล้วก็ มันก็ จะบอกว่าไง แล้วมันก็กินง่ายนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันอิ่มเกินไปแล้วมันก็อร่อยด้วย แต่ว่า มันเหมือนเราได้กินขนมก่อนวิ่งอ่ะ นึกออกปะ โอเค ก็เริ่มจากก็คือตื่นมาก็เข้าห้องน้ำอะไรปกติเรียบร้อยนะครับ กินน้ำปุ๊บ ก็ผมก็จะเริ่มจากตัวนี้นะครับ เป็นอะไรวะเนี่ย Lexus หรอ เป็น มันเหมือนเป็นแครกเกอร์ เป็นบิสกิตเนยถั่วนะครับ คือนางเคลมว่านางเป็นเนยถั่วนะ นี่ yummy cracker outside นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าซองหนึ่งมันกี่แคลอรี่นะครับ เพราะว่าซองใหญ่ที่ซื้อมาก็คือแกะแล้วโยนทิ้งไปแล้ว ซองเล็กก็ไม่ได้บอกนะครับ ว่ามัน กี่แคลอรี่นะ แล้วก็ อร่อยดีนะครับ เป็นเนยถั่วด้วย แล้วก็หนึ่งซองเนี่ยมี2ชิ้นนะครับ รู้สึกว่าจะขายได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ นี่ผมก็ซื้อมา2ซองใหญ่ได้กินเหลือแค่2ซองแล้วนะครับ ก็ อร่อยดีนะครับ ก็ผมก็กินเนี่ยประมาณสัก2ซองนะ ก็คือ4ชิ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะตามด้วย กาแฟสัก1แก้ว1แก้ว 1แก้วนิ่มอ่ะนะแป๊บนึง ครับเป็นกาแฟประมาณเนี้ยนะ1แก้วนิ่มก็คือ200 ml นะครับ ก็เป็นกาแฟดำแล้วก็กิน ประมาณก็เกือบเต็มแก้วประมาณนี้ นะครับ ก็ อร่อยดีนะครับ แล้วก็สูตรเนี่ยนะ แล้วก็1อันนี้2ซองใช่ไหมแล้วก็อันเป็นนี้กาแฟ1แก้วนิ่มปุ๊บ ถ้า เบื่อสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรอันนี้2ซองเหมือนกัน เป็น Lexus นี้2ซอง แล้วก็ตามด้วย อะมิโนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ วิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าลืมกินน้ำเปล่าด้วยนะ แบบว่าให้พอให้มันแบบ ยังไงหายก็หายอ่ะ อย่าไปกินเยอะนะปวดฉี่นะครับ <laughs> แล้วก็ ระหว่างวิ่งยาวก็กินก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามสูตรปกติทั่วไปก็กินตัวนี้เนาะ เป็นชั่วโมงละครั้ง ชั่วโมงละซอง ไม่ใช่ชั่วโมงละครั้งเนี่ยชั่วโมงละซองนะครับ ก็ ตัวถั่วไป ส่วนอันนี้เป็น ของดีของเด็ดนะ เป็น kooki ตอนนี้ผมจำได้ว่าผมซื้อที่เซเว่นนะตัวเนี้ย แต่ว่า จะบอกยังไงไม่ คือผมไปตามหาตอนนี้ผม หาไม่เจอไม่รู้ว่ามันยังมีขายอยู่ไหมเราต้องไป ต้องเข้า ห้างใหญ่เช่นแบบบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเจอนะครับก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันอร่อยดีนะก็อาจจะกินแบบอันนี้1อันนี้2อะไรเงี้ยอร่อยดีนะครับกี่แคลไม่รู้เหมือนกันแต่อร่อยนะครับแล้วก็ผมว่ามันให้ ก็มันก็เป็นขนมแต่มันก็อร่อยอร่อยด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากมันซองนึงมัน ไม่ใช่ซองหนึ่งในกล่องหนึ่งมันน่าจะ20กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้ละซื้อมานานแล้วเหลือซองเดียวไม่กินสักทีเลย <laughs> เก็บไว้นะก็ อร่อยดีตัวนี้ก็ ถ้าเป็นสูตร kooki นี่ใช่ไหมก็เป็นอันนี้ Lexus 1 kooki 1แล้วก็อาจจะเป็นกาแฟ1แก้วนะครับ แล้วก็ไปเลยแล้วก็หรือไม่ก็เป็นอันนี้1อันนี้1แล้วก็ตัวนี้1ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ เป็นสูตร ง่ายๆนะครับแบบว่า คือด้วยความที่บางทีมันกินขนมปังมากๆแล้วมันรู้สึกฝืดคอนึกออกป่ะมันเบื่อนะครับก็เลยหา <laughs> อะไรที่มัน อร่อยด้วยแล้วก็ มันกำลังพอดีอะไรเงี้ยครับให้พลังงานกำลังพอดีแล้วก็ไม่อิ่มจนเกินไปนะครับแล้วก็แบบได้ความอร่อยด้วยนะครับได้กินขนมด้วยนะ คือปกติผมจะตอนก่อนวิ่งเนี่ยก็จะเป็น โฮลวีต2แผ่นนะครับไม่ก็เป็นขนมปังแซนด์วิชเลอแปงอ่ะที่มันเป็นแบบ ที่มันมีไส้อะไรวะหมูหยองแล้วก็โบโลน่าใช่ปะที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ ก็กิน ชิ้นหนึ่งแล้วก็น้ำ เปล่าอะไรก็ ได้เหมือนกันนะก็ เอาที่อร่อยนะครับเอาที่อร่อย ก็แต่ว่าก็อย่าไปกิน เยอะมากนะเดี๋ยวจุก เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำปวดรี่คู่อะไรกันว่าไป <laughs> ก็ว่าไปนะเดี๋ยวจะไม่ดีนะโอเคก็ วันนี้มาแชร์ ของอร่อยแล้วกันนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ ประมาณนี้นะครับก็ที่รู้ๆกันก็คือว่าเนยถั่วมันก็ดีอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็ แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นเนยถั่วที่ดีหรือเปล่านะแต่มันอร่อยดีนะครับก็โอเคพวกเจลอะไรนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็กินกันปกติกันอยู่แล้วเนาะต้องวิ่งทั่วไปนะครับ ก็แชร์ประมาณนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขำๆนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เผื่อใจเข้ามาดูเลยนะฮะบ๊ายบาย